ถ้าเราคิดพูดทำปัจจุบันอันเป็นเหตุให้หลุดออกจากสังสารวัฏ คิดพูดทำอันเป็นเหตุให้หลุดออกจากสังสารวัฏ เราก็เป็นอริยบุคคลได้นะครับ ถ้าเป็นพระก็เป็นอริยสงฆ์ได้ ก็มีความหมายอย่างนั้นนะ อีกอันหนึ่งอริยทรัพย์ ผมต้องขออนุโมทนา นะท่านผู้ฟังทุกท่าน นะ เพื่อนเก่าๆทุกท่าน สหธรรมิก ทุกท่านที่ติดตามกันมาข้ามภพข้ามชาติ ต้องขออนุโมทนาที่มานั่งอยู่ในห้องนี้ ท่านกำลังจะสร้างอริยทรัพย์ อริยทรัพย์นี่คือทรัพย์ภายใน นะสามารถจะนำติดตัวข้ามภพข้ามชาติ ไปเกิดใหม่ได้ ทรัพย์ภายในตัวนี้เนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ โจรขโมยลักพาไม่ได้ ท่านที่นั่งอยู่ในห้องเนี้ยวันนี้ท่านกำลังสั่งสมอริยทรัพย์ นะ ทรัพย์อื่นๆที่ท่านทำมาหากินนะด้วยการใช้ปัญญาในทางโลก นะไปรับจ้างเขาทำงาน ได้เงินมาเมื่อวันสิ้นเดือน เอาไปจับจ่ายใช้สอย เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มีที่จับจ่ายใช้สอยเยอะ นั่นเป็นทรัพย์ภายนอก ท่านจะมีเท่าไหร่มันหมดได้ขโมยกระโจนเอาไปได้ ตกน้ำมันหายไปกับน้ำได้ไฟไหม้มันมอดไปกับไฟได้ นั่นเป็นทรัพย์ภายนอก แต่วันนี้ที่เราจะพูดถึงคือทรัพย์ภายในหรือที่เรียกว่าอริยทรัพย์ ท่านลองถามตัวท่านเองว่าขณะนี้ท่านกำลังจะสร้างและสั่งสมอริยทรัพย์จริงไหม อริยทรัพย์ก็คือศรัทธา นะอย่างวันนี้ที่มากันล้นห้องประชุมเนี่ยก็คือศรัทธาท่านได้ทำแล้วใช่ไหม เมื่อทำแล้วเนี่ยมันก็สั่งสมในจิตวิญญาณของท่าน เมื่อท่านทิ้งขันละโลกนี้ไปแล้วไอ้ศรัทธาตัวนี้มันฝังอยู่ในใจในจิตวิญญาณ เมื่อจิตวิญญาณมันไปเกิดใหม่จะเป็นเกิด ในรูปร่างใดก็ตาม ไอ้ศรัทธาตัวนี้มันยังคงอยู่มันตามไปให้ผล เพราะฉะนั้นศรัทธาหรือสิ่งที่ท่านทำในวันนี้ก็จึงเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ภายในที่ติดตัวไปได้เมื่อตาย อันที่สองก็คือ ศีล ศีลคือความปกติของกายวาจา เอ๊ะท่านก็นั่งกันปกติดีไม่ได้ไปลักขโมยใครไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร นะวาจาก็พูดดี ไม่ได้พูดโกหกไม่ได้พูดให้ร้ายใครส่อเสียด เพ้อเจ้อ ท่านก็มีศีล ศีลนี้จึงเป็นอริยทรัพย์ นะเป็นทรัพย์อันประเสริฐติดตัวข้ามภพชาติได้ แล้วศีลเนี่ยถ้าใครรักษาไว้นะอย่างศีลห้าเนี่ย รักษาไว้ให้มันคงอยู่ในใจของท่านนะอย่าให้มันสูญหายไปนะ ถ้าตายลงในวันนี้เลยสุคติเป็นที่หมายครับ เห็นไหมทรัพย์ตัวนี้มันตามไป ผลักดันให้เราไม่ ตกต่ำอะให้เราไปเกิดในภพภูมิที่ดีในภพภูมิที่เป็นสุคติ เพราะฉะนั้นเรื่องศีลนี่สำคัญ อันถัดไปทรัพย์ตัวถัดไปก็คือหิริความละอายชั่วในการทำชั่วคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว เรามีความละอาย โอตตัปปะมีความเกรงกลัวต่อบาปที่จะกลับมาให้ผล ทั้งหิริและโอตตัปปะเนี่ยจึงเป็นทรัพย์ภายใน นะบางคน ทำไม่ดีแล้วพยายามเอาสิ่งไม่ดีนั้นกลับมาเป็นความดีซึ่งอันเนี้ยไม่มีโอตตัปปะ อย่างนั้นไม่ใช่ทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในต้องละอายชั่วและต้องกลัวบาป แต่ผู้ใดมีความละอายการทำชั่วคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วและเกรงกลัวต่ออานิสงส์ซึ่งจะเป็นบาปติดตาม มาในภายหน้า นะเราจะไม่ทำ แสดงว่าเราเป็นผู้มีทรัพย์ภายในสี่ตัวแล้วนะครับ มีศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะ ถัดไปก็คือพาหุสัจจาการได้ยินได้ฟังมากอย่างที่ท่านมาในวันเนี้ย นะท่านก็ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง ได้ยินได้ฟังสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วทำให้ความเข้าใจ แจ่มชัดยิ่งขึ้น พาหุสัจจะตัวนี้จึงเป็น ทรัพย์ภายในอีกตัวหนึ่ง นะ ที่ท่าน กำลังทำและก็กำลังสั่งสม ถัดไปก็คือจาคะ นะตัวที่หกคือจาคะ การสละการบริจาค ต้องขอบคุณทุกท่านวันนี้ท่านเสียสละเวลา พักผ่อนส่วนตัววันนี้เป็นวันอาทิตย์ นะแล้วน้อมนำตัวเองเข้ามา ได้ยินได้ฟังสิ่งอันเป็นมงคล เนี่ยการสละการบริจาค หรือบางท่านมาก็สละบริจาค ปัจจัยช่วยในการบุญการกุศล ทั้งที่ทำมาก่อนหรือจะมาทำที่นี่ก็สุดแท้แต่ การสละการบริจาคที่เราเรียกว่าจาคะอันเนี้ยเป็นทรัพย์ภายใน เมื่อทำแล้วมันก็สั่งสมเป็นบุญอยู่ในใจ และตัวสุดท้ายคือตัวที่เจ็ดก็คือปัญญา ปัญญาก็คือความรู้ นะปัญญาเนี่ยมนุษย์สามารถจะเข้าถึงได้สามระดับ นะอย่างที่ท่านเรียนมาตามสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วโลกเนี่ย มันเป็นปัญญาที่ทางพระเขาเรียกว่าสุตมยปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังจากการอ่าน อันที่สองเขาเรียกว่าจินตามยปัญญาเกิดจากการคิดพิจารณาวิเคราะห์วิจัย ทั้งสุตตมยปัญญาและจินตามยปัญญาเนี่ย เราทุกคนเคยชินคุ้นเคยเพราะเราได้ผ่านการศึกษา จากสถาบันต่างๆมาแล้ว อันนั้นเป็นปัญญาสองตัวที่เราได้ทำมาแล้ว แต่มันมีปัญญาอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นปัญญาที่สูงสุดและก็เป็นสุดยอดของปัญญา ก็คือภาวนามยปัญญา ปัญญาตัวนี้ได้เกิดจากการพัฒนาจิตใจ นะพัฒนาอย่างไรก็พัฒนาให้มันสงบที่เขาเรียกว่านิ่งเป็นสมาธิ นะวิชาที่จะใช้พัฒนาปัญญาให้มันสงบนิ่งเป็นสมาธิก็มีอยู่ในพระพุทธศาสนา ก็คือสมถกรรมฐาน นะวิชาสมถกรรมฐาน นะถ้าเราเอามาใช้มาประพฤติปฏิบัติ นะจะมาอ่านอย่างเดียวทำไม่สำเร็จแต่ต้องมาใช้ภาคปฏิบัติ นะภาคทฤษฎีทำไม่สำเร็จ นั่นเป็นการพัฒนาจิตให้สงบให้นิ่งเป็นสมาธิ แล้ววิชาที่สองซึ่งสำคัญมากก็คือมันเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา ที่เขาเรียกว่า วิปัสสนากรรมฐาน เป็นวิชาเอกของโลก ใครผู้ใดถ้าเข้าถึงแล้วเนี่ย จะเกิดปัญญาตัวที่สาม แต่จำเป็นภาคปฏิบัติ ปัญญาตัวที่สามที่เราเรียกว่าภาวนามยปัญญา ภาวนามยปัญญาเนี่ยเกิดจากการทำจิตให้นิ่งทำจิตให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งสองตัว สมถะอย่างเดียวเนี่ยจิตมันนิ่ง แต่ถ้านิ่งจนกระทั่งสูงสุดเป็นสมาธิสูงสุดเกิดฌาน นะฌานหนึ่งถึงสี่อรูปฌานอีกสี่ถ้าออกจากฌานเมื่อไหร่ได้อภิญญา หรือปัญญาสูงสุดที่เกิดจากการทำจิตนิ่งเกิดจากการภาวนาเนี่ย มันจะเกิดพวกนั้นเป็นโลกิยะอภิญญา หูทิพตาทิพรู้ใจคนนั้นเป็น โลกิยะอภิญญา ท่านทุกคนในห้องนี้สามารถที่จะทำและเข้าถึงได้ ถ้าท่านเชื่อและทำได้ตรงตามเงื่อนไขของกัลยาณมิตรในทางธรรม ส่วนปัญญาที่สุดยอดที่พระพุทธได้มอบให้แก่ชาวโลกก็คือ วิปัสสนาญาณ มันเป็นโลกุตตระปัญญา โลกุตตระปัญญาจะเกิดขึ้นได้ต้องผ่านการกลั่นกรองจากไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ใน